วันนี้ก็อยู่กับเกม GROUND BRANCH นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งปืน MK18 กันนะครับผมเป็นปืน mod นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มแต่งกันที่ magazine เลยแล้วกันนะครับ magazine นี่ไอ้เขียวๆนี่คือ mod นะครับ ไอ้ที่มันขึ้นเขียวๆเนี่ยคือ mod นะ ลงมาเยอะมาก magazine เยอะมาก บอกเลยว่ามีให้เลือกใช้แบบว่า หนำๆมาหนำๆมาบอกเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเลือกก่อนแล้วกันว่าจะเอา magazine แบบไหนดี แบบนี้เหรอ เอ้ย แบบนี้ก็โอเค มีอีกไหมอ่ะโอ้ยเยอะเลยว่ะ P-Max ก็มีครับ P-Max มีหลายแบบเลยฮะ จะเอาสีทรายหรือว่าสีอะไรก็ได้นะครับ นี่ของทารานก็มีนี่ เป็นไง เออ เจ๋งมะล่ะ โคตรเท่ นี่แบบนี้ก็มีนะครับ เอาแบบไหนดีวะ แบบนี้แล้วกัน เห็นแม็กดี ขอเป็นสีทรายแล้วกันนะ เพราะว่าผมชอบธีมสีดำตัดสีทรายนะฮะ โอเค แล้วก็ muzzle flash muzzle นะครับ หรือ suppressor เราไม่ต้องใส่แล้วกัน โอเค เดี๋ยว ไซส์ยังใส่ไม่ได้นะครับ โอเค stroke นี่ครับ มี 3 แบบให้เลือก จะเอาแบบไหนก็ได้นะ ผมเอาแบบนี้แล้วกันเท่ดี เนี่ย ถ้ามันมีสีทรายก็พอว่านะ แต่ mod มันไม่มีเลย นะครับ แล้วก็ handguard นะครับ เปลี่ยนได้ 2 แบบ จะเอาแบบ standard แบบนี้ เหมือนเดิม หรือว่าจะเอาแบบ อันนี้ก็ได้ นี่ เป็นแบบว่า rear mount นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ rear mount เขาเรียกว่าอะไรนะ M lock นะครับ เอาแบบนี้ก็ได้นะ สวยดี M lock นะครับ โอเค สวยงาม แล้วก็ laser นะครับผม light laser นะครับ ไฟฉาย เราจะเอาเป็นไฟฉายแบบนี้แล้วกัน โอเค สวยงาม แล้วก็เลเซอร์เราจะเอาเป็นแบบนี้นะครับ สีทอง นี่ โคตรเจ๋ง โคตรเท่ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค สวยงามครับ เฮ้ย หรือเราจะเอาแบบนี้ดีวะ แบบนี้ไม่ต้องเอาแล้วกัน เอาแบบใหม่ เอาแบบนี้แล้วกัน นี่เอาแบบนี้ เฮ้ย แบบนี้สวย โอเค แล้วก็ hand grip นะครับ hand grip ต้องเป็นสีทรายนะครับ มันจะได้เข้ากับตัวปืน สีทราย สีทราย อันไหนดีวะ มีให้เลือกหลายอันมากเลยอะ สีทรายผมอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ โอ้ย เจ๋งว่ะ โคตรเท่อะ แล้วก็รางด้านบนนะครับ เสริมรางให้มันสูงๆหน่อยก็ได้นะ ขอเป็นรางแบบว่าเฟี้ยวๆเท่ๆหน่อย แบบไหนดีวะ แบบนี้แล้วกัน นี่ไม่เอาเดี๋ยวมันเล็กไปว่ะ แบบไหนดีวะ แบบนี้เหรอ แบบนี้มันก็ใหญ่เกินไปเนี่ย แบบไหนดี เอ้ย ใส่ที่ครอบได้ด้วยเหรอวะ เจ๋งว่ะ อีใส่ยางข้อโคตรเท่อะใส่สองฝั่งแล้วกัน โอเคโคตรเท่อะ แล้วก็ ดอทตะแคงข้างใส่ด้วยก็ดี ประมาณนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ red dot นะครับผม red dot อยู่ไหนวะ นี่ไง red dot IMR ใส่ไม่ได้วะ ต้อง IMA นี่ต้องอันนี้ เรียบร้อย แล้วก็ dot นะครับ เราจะใช้เป็น dot เจ้า EOTech ดีปะ EOTech สีดำเหรอ สีดำก็สวยนะ สีดำแล้วกัน เท่ดี เฮ้ย โคตรเท่อะ MK18 อย่างเท่อะครับน้อนๆ เซฟเลย เรียบร้อย เอ้ยไปลองยิงดูดิ อุ้ย โคตรเจ๋ง ไหนดูซิ เสียงจะเพราะหรือเปล่า อุ้ย เสียงโคตรเพราะ ดูดิ เสียงเพราะมาก เสียงมันหนักแน่นดีว่ะผมชอบ เปลี่ยนแม็ก นี่สะบัดแม็ก โคตรเจ๋ง โคตรเท่ ตะแคงข้าง หมดแล้ว แม็กสุดท้าย <laughs> เฮ้ย โคตรเท่อะ เอา supply ก่อนนะ แจ๋ว อันนี้ใช้ก๊อก19นะครับ ก๊อก19ออเบน เป็นปืนก๊อกของตัวเกมนั่นแหละนะครับ จริงๆก๊อก mod ก็มีนะ เนี่ยก๊อก19 Gen 4 ของ mod นะครับ นี่ เป็นไง เท่ปะล่ะ โคตรเจ๋ง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ผมยังไม่ได้แต่งนะ เป็นก๊อก19 ธรรมดานะครับ นี่ อันนี้คือก๊อก19 ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะก๊อก19 ธรรมดาเนี่ย นี่เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ เห็นไหมก๊อก19 ธรรมดา หา mod ก๊อก17 ไม่มีอะดิ โอ้มันน่าจะสะบัดแม็กว่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ